ครับสวัสดีครับ ช่องพากินพาแซ่บสไตล์ตะเกียงครับ วันนี้เราก็สิมาผัดกะเพราเครื่องใน แล้วก็น่าจะทอดไข่ดาวก่อนนะพี่น้องครับทอดไข่ดาวก่อนครับ ลงมือทอดไข่ดาวครับ แล้วก็ ไข่ดาว ไข่ดาว กรอบนอกนุ่มในครับพี่น้อง ครับ ไข่ดาวก็เรียบร้อยแล้วครับ เอาเยิ้มๆครับพี่น้อง ทอดไข่ดาวเรียบร้อยแล้วครับอะ ทอดไข่ดาวเรียบร้อยแล้วก็โขลกพริกครับ โขลกพริก โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มผัดกะเพราเครื่องในครับ ใส่เครื่องในไก่ลงไปครับเครื่องในไก่ลงไปครับพี่น้อง ลงไปเลย เลย คั่วให้สุกครับ คั่วให้สุกครับพี่น้อง คั่วให้สุกนะครับ เพราะว่าเครื่องในไก่มันจะสุกยากมากแล้วคั่วให้สุก ตำพริกกระเทียมลงไป คั่วให้สุกก่อนครับพี่น้อง อันนี้เราตำ พริกทอดแล้วก็พริกสดแล้วก็กระเทียมครับ ตำหมกเลยกันเป็นสีสันอย่างสวยงามครับ แล้วก็คั่ว เครื่องในไก่ ให้มันสุกๆเพราะว่าเครื่องในไก่มันสุกยากครับพี่น้อง คั่วมันสุกๆครับ แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยครับ ใส่ไปเลย ใส่น้ำนิดหน่อยครับ ปรุงเครื่องครับพี่น้องที่นี่ แล้วก็ใส่ ซอสภูเขาทองไป ลงไปครับ ใส่ซอสภูเขาทองลงไปแล้วก็ใส่น้ำปลาครับใส่ขอบกระทะครับ ก็ ใส่ผงนัวครับใส่ผงนัว ใส่ผงนัวนิดหน่อยครับ นิดหน่อยครับ ใส่ น้ำตาลครับนิดหน่อยน้ำตาล แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนครับ คนให้เข้ากันครับ สุดท้ายครับก็ใส่ใบกะเพราครับสุดท้ายใบกะเพรา ใส่ลงไปเยอะ หอม ครับแค่นี้พอตักใส่จานเข้าไปกินเลยครับพี่น้อง ไป นะครับ สวัสดียังเป็นทางการครับพี่น้องสวัสดียังเป็นทางการ วันนี้เอากะเพราเครื่องในไก่ครับพี่น้องไข่ดาว เราก็สิไม่ซิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่า กินนี่คือเป็นข้าวแรงครับเราก็สิเป็นซิมให้พี่น้องเบิ่งมาครับกินเลยครับพี่น้อง เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปครับพี่น้องครับ มาครับ ไม่กินนะครับ คำแรกครับพี่น้องมา อืม ครับเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งใกล้ๆมาครับคำ ลุย อืม ครับ อืม
เขียนอะไรด้วยดิ อะไรด้วย เราไปบอกห้องนู้นก็ได้ ไม่มีปัญหายังไม่ผิด
มาครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ ลุยพี่น้องครับ อืม คำนี้ไข่ดาวเน้นครับ แล้วก็กะเพราเน้นๆมาน้องแซ่บๆกันครับลุย อืม อืมอืม แซ่บมากครับ
ว้ายมาอ๋อมเฮ้ย
อืม อืม ว่าแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยพี่น้องนะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้พี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันว่าสิแซ่บส่ำใด ใครอยากรู้ว่าแซ่บส่ำใดพี่น้องก็ขอกดติดตามนะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้คลิปหน้าก็พบกันใหม่สวัสดีครับ